เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ กี่แผลที่ได้เจอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนเล่นอูคูเลเล่กันในเพลงนิโคตินนะคะ มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกเลยนะคะ คอร์ดแรกคอร์ด C ค่ะ คอร์ด C นะคะ นิ้วนางอยู่ที่ สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะคะ สายที่ 1 นับจากล่างขึ้นบนนะคะ ต่อมาคอร์ดที่ 2 นะคะ A minor นะคะ ใช้นิ้วกลางค่ะ อยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นะคะ ต่อมานะคะคอร์ดที่ 3 นะคะ คอร์ด F ค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ อยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 ค่ะ ต่อมานะคะคอร์ด E minor นะคะ นิ้วชี้นะคะอยู่ที่สายที่ 1 ช่องที่ 2 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางนะคะอยู่ที่ สายที่ 3 ช่องที่ 4 ค่ะ ต่อมาคอร์ดที่ 5 นะคะ คอร์ด D minor นะคะ นิ้วชี้นะคะอยู่ที่ สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางนะคะอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะคะ ต่อมานะคะคอร์ด G นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 ค่ะ ต่อมานะคะมาในส่วนของ pattern นะคะ เราจะเล่นเป็น ลงขึ้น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  อันนี้ก็คือ 1 ห้องนะคะ เราจะแบ่ง pattern นะคะเป็น 3 ประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคแรกเราจะดีดลง ประโยคที่ 2 เราจะดีด ขึ้นลงขึ้นลง ประโยคที่ 3 จะเป็นขึ้นลงขึ้น กันสับสนนะคะ เพราะว่าเพลงนี้มัน pattern มันค่อนข้างแบบสับสนไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยแบ่งให้เป็นประโยคประโยคนะคะ ซึ่งไอ้3ประโยคนี้ก็จะเป็น 1 ห้องนะคะ เวลาเล่นรวมกันนะคะ จะเป็นลงขึ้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 น อีกทีหนึ่งนะคะ 3 4 ลงขึ้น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  กิฟจะลองยกตัวอย่าง 2 คอร์ดให้เพื่อนๆมาลองเล่นด้วยกันดูนะคะ เป็นคอร์ด C 2 ห้องแล้วก็คอร์ด A minor 2 ห้องนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 3 4 ลงขึ้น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 เป็นคอร์ดลงขึ้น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 ลง ขึ้นลงขึ้น เดี๋ยวเรามาลองซ้อมท่อนฮุกไปพร้อมๆกันดูนะคะ สำหรับเพลงนี้นะคะ ถ้าเราเล่นได้ท่อนหนึ่งแล้ว เราสามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ เพราะว่าเพลงมันเป็นเพลงลูปนะคะ ที่เราจะมาตรงคำว่าเธอนะคะ เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ กี่แผลที่ได้เจอ ฉันจะเยียวยาให้หาย แม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่ได้ดูแลตอนเธอเหงา ซบลงตรงนี้ข้างๆฉัน เธอไม่ต้องฝืนเดินต่อไป ถ้าเธอเองยืนไม่ไหว หลับลงตรงนี้ฉันจะไม่จากไปไหนไกล ขอเพียงเธอหายดี มารอบนี้ร้องไม่ผิดนะคะ เพราะฟังเยอะมากนะคะ <laughs> เพลงมันดังอะเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปสอนอูคูเลเล่คลิปแรกของกิฟนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ไปพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ